ด
ได้เห็นหนุ่มชาชาตโยดมวันก่อนทำเอาชาวซอยเก้าแทบช็อกเลยล่ะค่ะ กับรูปร่างที่อวบอิ่มแทบปริ ซึ่งเจ้าตัวชี้แจงทันทีว่าเป็นเพราะงานผู้จัดยุ่งเหลือเกิน ก็เลยเอาแต่กินกินกินทำให้ภายในเวลา สาม เดือนน้ำหนักพุ่งพรวดขึ้นมา สิบ กิโล แต่รับรองว่าไม่นานจะกลับมาหล่อเหมือนเดิมให้ดู
จริงมะ
และเป็นประจำทุกคืนวันพุธกับรายการเขย่ง 9 กระโดด ซึ่งคืนนี้จะพาไปคุยกับหนุ่มยิ้มหวานไอซ์ศรัณยู กับอีกมุมหนึ่งที่หลงรักชีวิตการเดินทางเอามากๆ ถึงขนาดอยากทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวเลยทีเดียว พร้อมไปเปิดประสบการณ์แซ่บกับเมนูสุดซี้ดส้มตำถาด ที่ดีเจอ้นจะโชว์ฝีมือตำส้มตำด้วยตัวเอง เมนูนี้จะชวนน้ำลายสอขนาดไหน ติดตามชมได้ห้าทุ่มครึ่งคืนนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
กล้วยทอดยอดมนุษย์
พักกันก่อนนะครับ ช่วงหน้ายังมีข่าวแซ่บๆรออยู่รวมถึงรายละเอียดการโหวตขวัญใจมหาชนในรางวัล Nine Entertain Award ด้วยนะครับ สักครู่เดียวครับ
พบบัญญัติใหม่ของ Gen เรา All New Honda Jazz ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
โออิชิทัวร์ยกแก๊งช็อปฟรี หนึ่งล้านบาท ส่งรหัสมาลุ้นล้านที่ดอกจันสี่เก้าสี่ดอกจันถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้ พิเศษ วันนี้ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้เท่านั้น โออิชิขนาด สามแปดศูนย์ สอง ขวด ยี่สิบ บาท ที่เซเว่นอีเลฟเว่น